เฮ้ยอะไรเนี่ย spider ไปยืนตรงนู้นทำไมอ่ะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยมึงไม่กลับมาล่ะ โอ้กูต้องขายใช่ไหมเนี่ยในเมื่อเราใช้ชีวิตกับสายฟรีแล้วมันแบบไปไม่ค่อยรอดนะครับทุกคน <laughs> อยากทำ challenge นี้ต่อนะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะฟาร์มเงินยากอะ่ะแล้วฟาร์มเงินยากไม่พอนะครับทุกคนได้เงินมากว่าจะมาสุ่มหาตัวดีๆอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยนะครับผมชีวิตวันนี้นะผมผมก็เลยกะจะว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันสำหรับสายฟรีนะครับมันไม่ใช่คลิปสุดท้ายสำหรับสายฟรีดิวันนี้เราจะมา challenge แตกกันแล้วนะครับผม โอ้โห เห็นแล้วมันล่อตาล่อใจ วี พี บวก coin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ double coin คูณสอง coin lucky ultra lucky มี godly lucky ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ว่าผมจะไม่ซื้อเอ่อเจ้า godly luck นะครับผม เพราะว่าเอ่อมันรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า godly มันก็ยังมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่า เออเนี่ย godly มันยังมีแค่ตัวเดียวนะครับ มันก็เลยเนี่ยมันมีสองแพ็คอะแต่ว่าก็น่าจะสุ่มแพ็คนี้แหละสุ่มแพ็คนี้ชาติหน้าก็คงไม่ได้นะครับผม ไม่คุ้มหรอกที่เราจะเอาเงินไปเสียนะครับผมตอนแรกกะจะไม่เสียตังค์แล้วซะแล้วนะ แล้วก็จัด lucky ultra lucky แล้วก็ซื้อ coin ครับผม ไหนดูซิเฮ้ยนี่เพิ่มอยู่อ่าเพิ่มแล้วครับผม โอ้โหแต่กูเห็นตังสุ่มแล้วกูท้อแท้นะกูท้อใจมากเลยอ๋อแล้วก็อัปเดตจากคลิปที่แล้วนะผมคือผมได้ตัวฟาร์มเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมได้ทำการเอาเอ่อ Legendary นะครับผมประมาณสี่ตัวนี่แหละไปแลกตัวฟาร์มเงินมานะครับผมมันสามารถดู History ได้ไหมอ่านี่ไงโอ้คือผมใช้เยอะมากในการแลกเอาตัวเงินมานะ <laughs> ทุกคนคิดว่าผมคุ้มหรือเปล่านะครับถ้าเกิดผมคุ้มก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมไม่คุ้มก็ <laughs> อย่าด่าผมเลยนะครับผมบวก luck เรียบร้อย ไปขอ mythic สักตัวหนึ่งอะ godly อะไรนะลุย อืมโอ้โหไปแล้ว mythic กู โอ้ตัวเดิมอีกแล้วนะ <laughs> กูเป็นอะไรกับตัวนี้ ดูดิจะเต็มคลังกูอยู่แล้วนะตัวเนี้ย ไม่มีตัวเล่นใหม่เลยวะเออเดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวนี้ดีกว่า Mech Cameraman นะครับทุกคนผมว่าผมจะลองเอามาเล่นดูว่ามันจะดีหรือเปล่าไอตัวทีวีก็น่าสนใจนะแต่ Mech น่าสนใจกว่าครับทีวีมัน อุ้ยทีวี damage ก็เยอะอยู่นะถ้าตีเป็น เอ โอ อี ด้วยนี่ perfect เลยนะครับผมระยะสี่สิบอุ้ยดีกว่า Mech อีกอะ Mech มัน หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งวิอันนี้มัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย นี่คือคูณคูณห้า หนึ่งพันสองร้อย คูณห้าก็ประมาณ หกพัน นะครับผม damage หกพัน น้อยกว่าแต่ว่ามันตีเป็น เอ โอ อี หรือเปล่า น่าจะ เอ โอ อี นะครับเดี๋ยวเราจัดตัวนี้มาเลยแล้วกัน แล้วก็กด double coin ไปเลยเดี๋ยวผมจะเล่นทางด้านของโหมดเอาไป Endless นี่ครับไปเรามาดูกันซิว่าเราทั้งคูณสองเงินทั้งคูณสองอะไรจ้ำจี้จุกจิกไปหมดนะครับผมเราจะได้ตังค์กี่บาทนะ เว้ยวางสิ เกมกูเมื่อไหร่จะหายบั๊กเนี่ย อีกแล้วตอนนี้กูยังไม่มีเสียงอีกแล้วเอาหลุดไปตัวหนึ่งเอา มึงไปตีตัวเดียวทำไมล่ะมึงไม่ตีตัวเยอะๆเออ กด auto skip เลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมวางตัว slow หน่อยนะมันจะได้ไม่มีหลุดอีกนะครับผมโอเคน่าจะได้แล้วแล้วผมก็จะมาฟาร์มเงินเลยแล้วกันเราฟาร์มเงินไปเรื่อยๆแล้วครับผมตัวฟาร์มเงินสามารถวางได้สูงสุดแค่สี่ตัวนะครับทุกคนก็ถือว่าน้อยอยู่แต่ก็มันสามารถฟาร์มเงินได้เยอะนะคือ map map นี้มันค่อนข้างที่จะใช้เงินอัปเกรดถูกมากเลยนะครับผม หลุดไปอีกแล้วหลุดได้หลุดดีจริงๆเอ้าไม่ตายอีกโอเคไม่เป็นไรครับผมหลุดนิดๆหน่อยๆยังพอไหวอยู่ โอเคตอนนี้ผมก็ได้อัพเอ่อเจ้าฟาร์มเงินมาตันสองตัวแล้วนะเหลืออีกสองตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัพเจ้าแก๊สพิษก่อนแล้วกันเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่า wave ไหนมันจะมีตัวเลือด สองหมื่น ออกมานะครับผมผมต้องมานั่งอัพไอตัวเอ่อทำ damage ซะหน่อยไม่ใช่ฟาร์มเงินอย่างเดียว โอเคอัพไปเลยครับผมตันหนึ่งตัวแล้วก็อัพฟาร์มเงินอีกหนึ่งฟาร์มเงินเหลือตัวเดียวแล้วครับผมที่จะอัพได้ โอเคฟาร์มเงินเต็มไอสองตัวนี้ก็เต็มแล้วผมมาถึงเวลาของเจ้า Spider ที วี แล้วไหนดูซิว่ามันจะ damage แค่ไหน ขั้นที่สองอัพสามร้อยห้าสิบครับผมขั้นที่สามอัพอ่าแปดร้อยครับผมขั้นที่สี่อัพพันห้า โหขั้นที่ห้าอัพห้าพันเลยเหรอจะแพงอะไรขนาดนั้นล่ะลูก ไปอัพเต็มเรียบร้อยวงก็ ใช้ได้อยู่นะครับวงวิ่งตีเร็วเลยนะครับผมเร็วใช้ได้โอเคแล้วเราก็มาวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผมอ่าฮะอัพไปเลยที่ผมมาวางตอนต้นเกมเนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบ skip wave เร็วๆอ่ะถ้าเกิดเราเคลียร์ตรง wave ด้านหน้าได้แบบตายไวอ่ะคือ wave มันจะ skip auto เลยนะครับผมคือไม่จำเป็นต้องรอเวลานะครับ อ่ะแล้วเราก็วางตัว slow ฝั่งละตัว โอเคอัพให้เต็มเลยอัพเต็มยังเนี่ยโอเคเต็มหมดแล้วครับผมวาง Spider ที วี อีกสักรอบไปอีกสักอีกสักฝั่งละตัว โอเค เคลียร์สบายๆเลยอ่ะทุกคนเอาวางอีกสักตัวไปสแปมเยอะๆเลยต้องวางพยายามวางให้มันเท่าๆกันนะครับผมสองฝั่ง ดีเลยนะเนี่ยตัว Spider ที วี เนี่ย ดูดิ มันแบบพาเราไป wave สูงๆได้รวดเร็วดีอ่ะ อ่ามาแล้วครับผมตัวเลือดห้าโอ้โห กูมองไม่เห็นเลือดฮัลโหลอ้าวตายเฮ้ยโหดเอาเรื่องนะ อ๋อสรุปมันก็ตีแค่ทีละตัวอยู่ดีครับเราต้องตั้งให้มันเป็น west หรือเปล่าให้มันเป็นไปตีตัวตรงกลางนะผมมันถึงจะทำ damage ตัวข้างหน้าด้วยหรือว่ามันตีแค่ตัวเดียวถ้าตีแค่ตัวเดียวนี่ไม่โอเคเลยนะครับผมอ่าฮะไหนลองปรับดิเป็น มันปรับไม่ได้ครับเนี่ยพอผมปรับถึงตัวนั้นอะหรือว่าตัวนี้วะตัวที่อ่อนแอที่สุดหรือเปล่าอ่ะลองปรับดูตัวไหนผมปรับเนี่ยตัวนี้ปะเราจะมาดูกันว่าตัวนี้มันจะวิ่งไปตีตรงไหนนะครับผม อ่า อ๋อ มันตีตัวเดียว ระยะมันสั้นมากๆเลยครับ งั้นปรับเป็น first นี่แหละ ระยะมันโคตรสั้นเลยครับทุกคน อืม แย่แล้วครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย spider ไปยืนตรงนู้นทำไมอ่ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มึงไม่กลับมาล่ะ โอ้ กูต้องขายใช่ไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ ตึบ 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 โอ้ เกือบแตก เออ เพิ่งวิ่งกลับมา ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย กูสาชมมึงอย่างดีนะ ว่ามึงว่าตัวมึงแบบดีโหดมากเลย แต่มึงไปยืนอยู่ตรงนั้นไม่ทำเหี้ยอะไร มึงก็ตัวมึงก็ทำอะไรไม่ได้นะเพื่อน หัวจะปวด โอเค wave นี้ก็น่าจะไหวชิวครับผม เอาอีกแล้วแม่งไปยืนตรงนู้นอีกแล้ว ไปยืนอะไรไกลไกลตัวเลือดหนึ่งแสนมาแล้วครับผมทุกคน ไหนดูดิว่ามันจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะไหวนะครับ ดูดิ ตีโคตรแรงอะ่ะ เรียบร้อยหนึ่งแสนไปหวัน ถ้ามันไม่ทะเลถลายไปยืนมุมอื่นน่ะ คือแบบมันโหดอยู่นะครับตัวเนี้ย แต่มันทะเลถลายไง แล้วจะเล่นกูแหกซะด้วยไง ประเด็นน่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปยืนอีกแล้ว ถึงปะเนี่ย ไม่ถึงด้วยครับ กูขายเลยละกันนะ เอามาตั้งไว้หลังๆนี่แหละ ในเมื่อตั้งหน้าๆแล้วมันแบบทะเลถลายไง เออ ให้มันมาค้างอยู่ตรงนี้หน่อยค่อยดี อย่างน้อยมันจะได้วิ่งกลับไปสู้ได้อีกรอบนึง ไม่ใช่ไปยืนอยู่ตรงนู่นนะส่องตรงนู่นนะนะ อุ้ยใกล้ wave สี่สิบแล้วครับทุกคน เฮ้ยแสดงว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบปกติเราก็ผ่านได้เลยใช่ไหมเนี่ย wave สี่สิบแล้วทุกคน มา ยี่สิบนาที โอ้ my god เฮ้ย เอาอีกแล้ว เฮ้ย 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 แตกปะน่ะอย่านะ เออเกือบแตก ผมรู้ข้อเสียของมันแล้วครับ คือมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าชอบหยุดอ่ะ มันชอบหยุดนะครับผมตัว Spider Speaker เอ้ยทุย Spider ที วี เนี่ย มันชอบหยุดอยู่กับที่อ่ะ มันเลยแบบทำให้แบบไม่ยอมไปตีตัวอื่นอ่ะ เห็นป่ะทุกคนอ่ะ พอมันหยุดปุ๊บ เห็นป่ะ ตัวข้างบนก็วิ่งฟรีเลย โอ้ เรียบร้อย โอเค เรายอมแพ้ดีกว่า ถ้ามันตีปกติ มันวิ่งไปตีปกติมันชนะได้นะครับทุกคน แต่ว่าคือมันชอบหยุด <laughs> หยุดทำไมก็ไม่รู้นะ โอ้แหก เอื้อ ได้ สามพันแปดร้อยสิบสอง บาททุกคน ยี่สิบ นาทีได้ สามพัน กว่าบาท แต่ผมว่าถ้าเกิดเราไปเล่นแบบปกติที่มันไม่ใช่ Endless ผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับผม เอาว่ะกล่องฟรีทุกคน ขอตัวทองหน่อยได้ไหมให้มันอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเป็นไงครับ พอกูมี lucky แล้วแม่งรู้สึกว่าตัวเองโคตรเป็นคนมีดวง เราสุ่มได้ครั้งเดียว ไปสีแดงหน่อยไป สีแดงให้เห็นเป็นขวัญตาหน่อยลูก เร็ว เออ โอ้โห ไม่เห็นอีกแล้ว ตัวเดิมอีกเลยกูน้ำตาจะไหลกับตัวเดิม บทสรุปนะครับทุกคนก็ถือว่าเรานั้นได้ challenge แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสำหรับสายฟรี แต่ความรู้สึกผมเลยนะ ตั้งแต่เติมมาเนี่ยแบบคือรู้สึกเลยนะครับผมว่าเล่นสบายขึ้นหาเงินโคตรง่ายเล่นจบตาหนึ่งโอ้โหตังสามสี่พันรู้สึกแบบไม่มันไม่รันทดเหมือนแต่ก่อนนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะผมเอ่อมีคอมเมนต์หนึ่งอยู่นะครับผมบอกว่าผมสามารถเอา woman นะครับผม woman กับตัวเซตัวปั๊มเงินเนี่ยสองตัวสามารถผ่านด่าน hard ได้สบาย คือผมไม่มีแล้วนะครับผมเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากผมจบคลิปนี้ไปผมจะไปฟาร์มเงินสักหน่อยให้มันเยอะๆแล้วเราก็จะมาสุ่มกล่องกันในคลิปหน้านะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคน